สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไปดูกันที่การแข่งขัน FIVB Challenger Cup นะฮะซึ่งจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะคัดเลือกทีมขึ้นไปเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกในปีหน้านะครับปี 2025 นะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าใกล้ที่จะเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะครับรายการนี้จะเล่นในวันที่ 4 ถึง 7 กรกฎาคมนะฮะตั้งแต่ที่เราก็รอคอยกันมาตั้งเนิ่นนานนะฮะตั้งแต่การแข่งขัน AVC Challenge ครับของทีมหญิงนะฮะรวมไปถึงทีมชายด้วยนะฮะที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศบาห์เรนนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของทีมหญิงแหละเราก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับเรื่องของทีมชาติเวียดนามนะฮะที่จะได้แข่งขันในรายการนี้อีกครั้งรวมไปถึงปีนี้มันก็ถือว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงมากนะฮะที่จะได้เห็นเวียดนามเนี่ยเข้าไปถึงรอบไกลมากกว่านี้นะฮะนั่นก็คือไกลกว่ารอบแรกนั่นเองเพราะรอบที่แล้วในเวียดนามเขาไปเล่นที่ฝรั่งเศสนะแล้วก็แพ้ฝรั่งเศสเจ้าภาพไป 0-3 เซตแต่รอบนี้เนี่ยเวียดนามเองเขาก็เตรียมตัวมาดีนะฮะแล้วก็ได้แชมป์ AVC Challenge ลงไปถึงในรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยเขาจะเจอกับทางด้านของทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพด้วยนะฮะซึ่งก็ถือว่ามีโอกาสอย่างสูงที่อย่างน้อยเนี่ยนะฮะรอบรองชนะเลิศเวียดนามเราจะเข้าไปได้นะฮะส่วนหลังจากนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับวันนี้มาพูดถึงข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการแข่งขันในรายการนี้นะสำหรับ FIVB Challenger ครับนะฮะที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับผมวันนี้ก็ไปพูดถึงเรื่องของทีมชาติเวียดนามกันก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็เดินทางไปถึงที่ประเทศฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีข่าวร้ายกันอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับสำหรับเวียดนามนั่นก็คือ2ดาวตบตัวเก่งนะครับอย่างเจินทิทันทุยแล้วก็อีกคนก็คือหวางทิเกียวจิงนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้ก็มีข่าวว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บของทั้งคู่นะโดยทางด้านของทันทุยเนี่ยเจ็บมาตั้งแต่เล่นลีกแล้วนะครับผมข่าวของทันทุยนี่เราก็ได้ยินมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็เธอเองเนี่ยได้ไปเซ็นสัญญากับทีมจากตุรกีแล้วแต่ว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บก็ยังคงมีอยู่นะครับกลับมาเล่น VTV บิเดียนครับกับต้นสังกัด VTV บิดิงลองอันเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ได้เล่นนิดๆหน่อยๆนะครับไปแข่งขัน AVC Challenge ครับที่ฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้ลงเลยนะครับเพราะว่าเจ็บอยู่นะก็ให้พักอย่างเต็มที่มาในรายการเนี่ยถามว่าไม่เอาทันทุยมาได้ไหมผมว่าก็น่าจะได้นะถ้าเกิดเจ็บนี่ก็คือไม่ต้องใช้ไปเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นตัวหลักนะเนาะเขาเรียกว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจเล่นไม่เล่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็ใส่ชื่อไปก่อนนะครับขณะที่อย่างหวางที่เกียวจิงเนี่ยก็เจ็บตั้งแต่ช่วงของการแข่งขัน AVC Challenge Cup นั่นแหละแล้วก็มาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับก็คือ2คนเนี้ยนะครับมีข่าวของจากเวียดนามก็คืออาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมรอบก่อนรองชนะเลิศที่จะเจอกับฟิลิปปินส์ด้วยนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอให้ไม่มีทั้งทันทุยแล้วก็ทางเกียวจิงนะครับเวียดนามเองก็ยังมีน้องตู้เย็นนะครับเย็นที่บิ๊กเตียนพร้อมลงสนามให้กับทีมอยู่แล้วจริงๆผมมองว่าเวียดนามที่ได้แชมป์ AVC Challenge ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะน้องตู้เย็นนี่แหละขึ้นมาพาทีมจนสามารถประสบความสำเร็จนะเพียงแต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเกมรับหน่อยเพราะว่าทางเกียวจิงเขาเป็นตำแหน่งบีหลังแต่ว่าเล่นเกมรับเสิร์ฟได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งบีหลังนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทางเวียดนามคงต้องหาผู้เล่นมาทดแทนแหละอาจจะเอาตู้เย็นไปเล่นตำแหน่งบีหลังนะฮะแล้วก็จะโยกผู้เล่นคนอื่นมาเล่นในตำแหน่งหัวเสาแทนเดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าทางโค้ชเหงียนตวนเกตของเวียดนามนี่จะจัดเกมยังไงนะครับผมขณะที่ทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับวันนี้ที่ผมสอบถามไปที่ทางฟิลิปปินส์แล้วถามเรื่องของรายชื่อนักกีฬานะครับทีมชาติฟิลิปปินส์ว่าเขาประกาศรายชื่อมาอย่างนะทางฟิลิปปินส์นี่ก็ตอบมาว่ายังไม่ได้ประกาศนะครับทั้งที่จะแข่งในอีก2วันนี้แล้วนะครับแต่ว่าฟิลิปปินส์ยังไม่ประกาศเนื่องจากว่าปัญหาภายในนะ <laughs> ก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมนะฮะเรื่องของตัวผู้เล่นคนโน้นคนนี้คนนั้นเดี๋ยวอยู่ลีกนั้นอยู่ลีกนี้นะฮะติดอย่างโน้นติดอย่างนี้มันมีปัญหาเยอะก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะประกาศรายชื่อนักกีฬาทีมชาติฟิลิปปินส์ได้แต่ก็คงเร็วๆนี้แหละนะครับอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้คงจะต้องประกาศแล้วแหละเพราะมันจะแข่งวันที่4แล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงคือด้วยความที่ผมว่าเขาก็พยายามนะฟิลิปปินส์เองเขาก็พยายามที่จะนำการแข่งขันแมตช์นานาชาติอย่างแมตช์ Challenger ครับมาเล่นในประเทศแล้วอะนะฮะกลายเป็นว่าสุดท้ายก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการเลือกตัวผู้เล่นมาติดทีมชาติอยู่ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับคือถ้าฟิลิปปินส์เขาก้าวผ่านตรงจุดนี้ได้มันก็อาจจะเป็นจุดที่ดีสำหรับเขานะแต่ตอนนี้ก็ยังผ่านไม่ได้ก็ยังมีปัญหากันอยู่เดี๋ยวรอดูเรื่องของรายชื่ออีกทีในวันพรุ่งนี้แล้วกันสำหรับทางด้านของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเกมของฟิลิปปินส์กับเวียดนามเนี่ยที่จะเจอกันก็คือจะเป็นการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับแล้วก็จะแข่งขันกันเนี่ยวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับเวลา 17:30 น.นะครับยังมีเวลาให้ทั้ง2ทีมได้เตรียมตัวนะเวียดนามเองก็เดี๋ยวคงจะได้ไปฝึกซ้อมกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็วันมะรืนด้วยเพราะว่าวันที่4เนี่ยที่เป็นแข่งวันแรกเวียดนามกับฟิลิปปินส์ยังไม่ได้แข่งนะจะแข่งก็คือในวันที่5นะครับส่วนอีกข่าวนึงที่ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัวผู้เล่นจากทีมชาติเบลเยียมนะครับอย่างบิทเฮอร์บอตนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติเบลเยียมเนี่ยตอนนี้ทางทีมชาติเบลเยียมประกาศรายชื่อนักกีฬาที่จะมาแข่งขัน FIVB Challenger Cup แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีรายชื่อของบิทเฮอร์บอตมาด้วยนะครับผมก็กลายเป็นว่าดาวดังนะครับที่เราก็คาดหวังว่าจะได้เห็นในรายการนี้นะครับทั้งทางอิซาเบลฮาร์กที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีชื่อเดินทางมาเล่นให้กับทีมชาติสวีเดนนะกลายเป็นว่าก็กร่อยไปคนหนึ่งแล้วนะครับที่เป็นดาวดังที่แบบคนสวยฝีมือดีนะฮะไม่ได้มานะอีกคนหนึ่งที่เราก็กล่าวว่าเราจะได้เห็นฟอร์มของเธอในรายการนี้อย่างบริทเฮอร์บอตก็ไม่มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเนื่องจากว่าเบลเยียมเนี่ยอันดับโลกของพวกเธอเนี่ยถ้าพูดตามตรงก็คือเธอมีโอกาสนะครับที่จะได้เข้าไปเล่น VNL ในปีหน้าแม้จะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์รายการนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยทำให้แบบทางเบลเยียมก็อาจจะมองว่าอาจ save ตัวผู้เล่นไว้เลยดีกว่าไม่ให้มาแข่งเลยทำให้เกมในคู่นี้ก็ไม่มีทั้งเฮอร์บอตนะฮะไม่มีทั้งอิสเบลฮาร์กมาลงสนามที่ฟิลิปปินส์นะฮะโอ้โหน่าเสียดายนะ งานก็กร่อยกันนิดนึงนะแต่ว่านักกีฬาของเขาก็มาเล่นแหละเพียงแต่ตัวดาวดังไม่ได้มาเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเกมระหว่างเบลเยียมกับสวีเดนเนี่ยจะแข่งขันกันในวันที่ 4 กรกฎาคมเลยนะครับเวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับแต่เบลเยียมถึงแม้จะไม่มีเฮอร์บอตแต่ผมก็ยังมองว่าทีมเขาก็ยังคงมีคุณภาพศักยภาพทีมที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวกเธอเป็นเต็งหนึ่งของการแข่งขันนะครับเชื่อว่าน่าจะได้เข้าสู่รอบลึกๆของรายการนี้ได้นะครับสำหรับทางด้านของเบลเยียมนะครับผมส่วนสวีเดนพอไม่มีอิซาเบลฮาร์นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณภาพศักยภาพของทีมเนี่ยมันจะดีมากน้อยแค่ไหนเพราะจริงก็ไม่เคยดูสวีเดนเล่นเหมือนกันนะส่วนทีมอื่นๆที่จะเดินทางมานะครับผมทั้งปอร์โตริโกเองที่จะเจอเคนยานะครับอันนี้เป็นเกมในคู่แรกนะคู่นี้ผมก็มองว่าอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครับทั้ง2ทีมนะฮะรวมไปถึงทางด้านของเช็กกับอาร์เจนตินาคู่นี้เช็กอาจจะได้เปรียบเนาะเพราะเป็นทีมจากยุโรปนะครับส่วนอาร์เจนตินาก็เดี๋ยวต้องรอดูฟอร์มว่า จะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ของเรานะฮะศึกเอเชียนดาร์บี้แน่นอนไม่อยากให้พลาดเลยนะฟิลิปปินส์ยังไม่รู้ว่านักกีฬาคนไหนเนี่ยจะได้ลงสนามแข่งขันบ้างเจอกับเวียดนามที่ตัวผู้เล่นก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ด้วยนะครับไม่ค่อยครบเครื่องสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวรอดูคู่นี้ผมว่ามันแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับฟิลิปปินส์น่าจะมากันเต็มสนามนะมาเจอกับเวียดนามที่มีน้องตู้เย็นนำทีมเนี่ยน่าจะมากันเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอติดตามมาดูนะฮะสำหรับศึก FIVB Challenger ครับ 2024 ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ 4-7 กรกฎาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวไปปิดท้ายกันที่เรื่องโครงการของทางสมาคมกันหน่อยแล้วกันนะครับโครงการส่งเสริมศักยภาพนักกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนชั้นยอดนะฮะ Volleyball Excellent Player นะฮะชื่อยาวเหลือเกินนะฮะก็เป็นโครงการที่ทางสมาคมนี้ก็เปิดโอกาสนะครับให้กับนักกีฬาที่ผลงานดีนะฮะอาจจะไม่ใช่ทีมชาติก็ได้แต่ว่าก็เป็นนักกีฬาที่เข้ามาร่วมโครงการกับสมาคมแล้วก็ปีนี้พาไปต่างประเทศนะครับปีที่แล้วเนี่ยพาไปประเทศญี่ปุ่นนะครับผมปีนี้ไปที่ประเทศอิตาลีเลยนะระหว่างที่ 23 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคมในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยทางสมาคมเขาก็มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาที่ได้ไปในรอบที่2นะครับผมคือรอบนี้เนี่ยเขาจะพานักกีฬาไปทั้งหมดเนี่ยประเภทละ 18 คนนะครับผมชาย 18 คนแล้วก็หญิง 18 คนนะก็ถือว่าไปกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมคือรอบแรกเนี่ยเขาประกาศรายชื่อมาตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วแล้วนะฮะประกาศรายชื่อมา 9 คนแล้วก็ 9 คนที่เหลือประกาศในรอบหลังนะครับผมอันนี้ไปไล่เรียงดูกันหน่อยแล้วกันนะครับไปดูชื่อที่ประกาศในรอบหลังก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูชื่อที่ประกาศในรอบแรกกันเนาะประกาศในรอบที่2เนี่ยก็มีสรวิทย์จันทิมานะครับจากสโมสรไดมอนด์ฟู้ดภัทรภูมิบุญสังจากโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมจังหวัดชลบุรีทีขายุทองธานีจากเพชรวิทยาคารพลวัฒน์ทวีทรัพย์จากเมืองพลนะฮะธนพัฒนางามจากพิษณุโลก VC นะครับปิติพัฒน์แก้วรัตน์จากโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมพีรพัฒน์เหล็กทองจากโรงเรียนขามทะเลสอวิทยานะครับแล้วก็กิรวัฒน์สุมามานะครับจาก RSUVC แล้วก็วงสะทรเหล่ากลางจากเกาะกูดคาบาน่า A4S นะครับส่วนนักกีฬาที่ประกาศรายชื่อไปแล้วในรอบแรกนะครับก็ประกอบไปด้วยณัฐวัฒน์หมื่นนารา ภานุพงศ์นิวัฒชาติ ไกรราชตุ้ยศักดา โชคชัยเสงเสียง กิติพงษ์ชัยสวัสดิ์ธนพงษ์ทะเลด่วนนพพรซื่อสัตย์ภูมิพัฒน์สงไขและรุ่งวิไกรวไลใจนะครับ
ส่วนในประเภททีมหญิงที่มีการประกาศในรอบที่ 2
กรกนกชาบำเหน็จจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์นะฮะณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์จากไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟณัฐริกาวสารจากสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคกาญจนาศรีสายแก้วจากนครราชสีมาคิวมินซีธัญพรศรีโซจาก RSUVC สศิการกันอยู่นะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์นะครับศศิวิมลจงจิตจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ขวัญนภัสนวลวันจาก RSUVC รัชดาเจ้าอ้อนโฉมจากนครนนท์อาทิตยาแก้วนอกจากสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นจากชุด U18 เนาะส่วนผู้เล่นที่ประกาศมาแล้วในรอบแรกนะครับผมก็มีวริศราศรีทาเลิศนะครับกนกพรแสงทองนะครับแต่ว่าถูกแทนที่ด้วยกรกนกชาบำเหน็จเพราะว่าทางกนกพรเนี่ยน่าจะได้เข้าไปซ้อมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเตรียมตัวแข่งขันใน CV League นะก็เลยทำให้ทางกรกนกนี้ได้เข้ามาแทนนะครับมีประพัชยาพลธรรมนะครับภัทรวดีคำนวณกัญญรัตน์คำวงสุภาวดีพันวิไล วิสรุตาเสงนา สศิธรเจตตะ นิชกรวันสุข ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่นที่มาจากทั้งชุด U20 และก็ U18 นะครับนี่ก็คือรายชื่อนักกีฬาที่จะได้เดินทางไปร่วมกิจกรรมโครงการกับทางสมาคมนะครับที่ประเทศอิตาลี แล้วก็รอบนี้ไปกันหลายที่แล้วนะไม่ได้ไปแค่อิตาลีอย่างเดียวนะครับไปสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะฮะถือว่าได้ไปประเทศที่แบบไปไกลเลยทีเดียวนะครับผมก็ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยที่ได้เดินทางไปต่างประเทศกับโครงการของทางสมาคม แล้วก็กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ